อ้าวมื้อนี้สงปู่เด้อ เอ่อหลังจากสงกรานต์ผ่านไป สงเจ้าปู่จำบ้านเฮา เอ่อรักบ้านรักเมือง มองยึดเหนี่ยวจิตใจอืม ผู้ใดบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับเนาะ อืมลูกหลานบ้านเฮากำลังหลั่งไหลมานะครับเนาะมีทั้งต้นเงิน <laughs> ต้นเงินก็มีต้นผ้าป่าเพื่อได้ทนุบำรุงสถานที่แห่งนี้นะครับเนาะ เออเป็นต้นเงินต้นผ้าป่าพ่นนะลูกหลานเฮา เอออีพ่อเฮาโอ้ยม่วนซื่นนำกันนะครับที่ทางพี่กับมีนะครับเนาะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะครับผู้
ผมจะไปส่งปู่อยู่วัด
ครับ
บ้านเฮาเด้อ
ครับครับครับผมเออ ครับเออในทีมงานลูกหลานของอีพ่อเฮาอีแม่ด้วยนะครับเนาะมาส่งปู่ส่งปู่จำเฮาตะกิดอธิษฐานเอาเด้อนะครับ นี่องค์เจ้าปู่รักบ้านรักเมืองบ้านท่าสวงของเฮานะครับมื้อนี้ อ่าสิบเจ็ดเมษายนที่ต้นเงินอีกต้นหนึ่งทางทีมงานมากเรื่อยๆนะครับเนาะศรัทธาองค์เจ้าปู่บ้านท่าสวงของเฮา อืมอืม แจ้งคณะทะเบียนบัญชีเพิ่นเด้อครับเด้อ เออเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อทนุบำรุงสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ เอ่อสักการะบูชา ดอนเจ้าปู่ตาพ่อนะกำลังหลั่งไหลมาครับต้นเงินต้นผ้าป่า เออมีที่นี่ล่ะ ปกติทุกปีมันสิมีหมอลำซิ่งเนี่ยครับปีนี้มันมี ไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า เออก็เลยบ่ได้มีหมอลำซิ่ง เอาตามประเพณีเก่าๆจังซี่เด้อืมนี่ ครับเอออืม อืม ก็นะเจ้าปู่เฮานะครับเนาะ เออครับอืม องค์เจ้าปู่เฮาเนาะครับเนาะ อันนี้เด้ออัน มองนี่เป็นโรงทานหนักน้ำใสใจจริงนะครับเนาะ เอ่อ จากทีมงานของ บี บี เอ็น นะครับทีมงานของเบิร์ดนะครับลูกหลานของอีพอสายัน เอ่อทีมงานเพียง อันนี้โรงทานนะครับเด้อฟรีนะครับเด้อ อืม อืมไอติมก็มีมาท่าน เออนี่ล่ะ อายุซึมเย็นเย็นเด้อพ่อน่ะเจริญเจริญพ่อน่ะอืม เออเบิร์ดห้าเบิร์ดจงใช่ห้าเบิร์ดแบ็กอินไตรสุดยอดเลยความทีมงานนี่แม่บ้านเพื่อนนี่ครับเออ ตลอดนะครับเนาะตลอดเพราะว่าจะเป็นบุญกฐินหรือ บุญเอียงต่างๆเพื่อนว่าสนับสนุนตลอดเลยล่ะลูกหลานบ้านท่าสวงทั้งนั้นเลยครับเนาะอืม พระดาพระดาลอยครับเนาะ อืม อีพอพอเฮา พอเฮาเผือกได้เนี่ยเผือกได้เนี่ย อืมอืมอ่ะ เด้อลงลงซื้อไปเด้อว่าเฮา อืมบุญของปู่เฮา เพื่ออะไรจะพัฒนา อืม เออ อืมเพื่ออะไรอีกมุมหนึ่งกลับไปลงท่านถือกันนะครับนะลงท่านบ้านท่าสวงโอ้ยจะมันจิตใจดีมีกุศลลูกหลานเฮาย้อนบรรพบุรุษผ้าเหตุผ้าธรรมมา ให้รักษาศีลกินทานว่าสั่นเป็นว่า อืมกันคนเฮาบ่มีศีลบ่มีกินบ่มีทานบ่อยู่บ่ได้โดนนะครับเนาะเออ เออ อ่าหัวสงเด้อเจ้าปู่เฮาบ่ได้เป็นศาลเจ้าปู่ครับนั่นน่ะ เออเป็นศาลเจ้าปู่ เออ สองหลังนะครับ เออ อันนี้เจพรนะครับนะ ป้านุ้ยนะ
บอกเขาเจ้าเนี่ยไม่กินน้ำส้มแน่
ครับ มาเด้อน้ำส้มเจพร มื้อนี้เต็มที่นะครับความมวลซื่นซุ่มๆเย็นๆลงท่านนะครับลงท่านเด้อ หยิบได้ตามสบายนะครับหยิบได้ตามสบายเลยพี่ อืม เออโอ้ยปะไร อืม อืมอืม อ่านี่อีพอจำพอได้นี่ การได้มาเนี่ยบ่มันได้ธรรมดาได้ครับสมัครเอาซื้อๆก็บ่ได้ อยากเป็นซื้อๆก็บ่ได้ ต้องเสียงของเออผู้นี้จังได้นะครับ เสียงเสียงของผู้นี้ อืมจังได้นะครับ บ่ธรรมดานะครับ อืมใครอยากเป็นซื่อๆก็บ่ได้นะครับ อืมสิเรียกเอาก็บ่ได้ นี่ล่ะ อืมถือว่าเสียงของก็เป็นที่ ยึดถืออีกจุดหนึ่งนะครับเนาะบ่ได้ แล่นไปตามเฮ็ดพอจำบ่ได้ <laughs> ว่าถ้าช่วงเลือกเอาแบบนั้นนะครับเลือกพอจำ เอ่อเจะเจะเจะ เอาท่านเด้อครับ ลงทานลงทานฟรีฟรีฟรี นี่เด้อลงทานลงทานเฮา มีน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับเนาะและก็หลายหลากมากสิ้นนะครับเนาะมีน้ำมันมาเปลือกนะครับพี่โอ้หลายหลายหลาย
กำนันนะจ๊ะ
ครับผม เออ